โอ้ย ปีนอีกนาน โอเค เดี๋ยวจะมาบอกอะไร ตอนนี้นะครับผม ที่ผมหายไปเนี่ย ไม่ใช่อะไรนะ ป่วยนะครับผม ป่วย แล้วผมก็จะมากระโดดน้ำกันนะครับทุกคน อันหนึ่ง สอง สาม รู้สึกมากเลยนะครับ ไอ้จะ โอ้ ดูคอด้วย ฝีอะไรมันจะโยนมา ว่ามันจะโยนมา ไม่จริงหรอก เอาไปจากพื้นที่ของคนเดียวนะ เออ ถึงกันเลย เออ เนี่ย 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 อี อู อา เนี่ย โอ้โห อะไรนี่ เราแตงโมมาอยู่กันเต็มเลย โอ้ ไม่ได้ โอ้โห น่าสนุกจังเลย เออ สนุกจังเลยดิ เออ กระโดดน้ำดีกว่า เออ เออ ไป เออ สนุกจังเลย นี่ อ่ะ Oh, shit, shit. No. ปิดมาเดี๋ยวนี้ อย่าให้มันโผล่ขึ้นมาเด็ดขาด อย่าให้มันใครทั่วโลกดู ไม่นะครับผม ไม่มีอะไร เมื่อกี้ก็ตาฝาด เมื่อกี้ก็ตาฝาดไม่มีอะไร ฟังมา นี่คือไม้เบสบอล นี่คือโซ่ แล้วก็เป็นโซ่บอล ไม่ นี่ อ่ะ มาดูนี่ อ่ะ อ่ะ
เดี๋ยวปลั๊กนี่ก่อน ปลั๊กนะ
กระโพด แล้วก็สิ่งอัปเดตไปของผม อันแรกก่อน แล้วก็นี้ ใช้ของตั้งนานแล้วแหละ ไม่มีเวลาอัดไง ป่วยไง สอยก็เพิ่งหาย ก็ลุก โอ้ กระลือกระลือ เช็คกระลือ เอากลับไป เนี่ย สิ่งต่อไปที่เห็นไปเมื่อกี้ นะครับ แล้วก็อันนี้ มันสโลว์นะครับ แรกสโลว์ ได้งามเลยนะ ไม่โม้ เชื่อมาได้ ตามงับ จะมีจริงอะ โม้ ไม่เชื่อเลย โม้ ในหลักฐาน สร้างครับ มีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย